ค่ะตอนนี้นะคะ ท่านอาจารย์กรพี่เก่งนะคะ ก็ได้พากันมา ที่ เขาเขียวนะคะ เพื่อจะมา ตกเหล็กนะคะ เรียกว่าตกเหล็กนะคะ ดูบรรยากาศเขียวชอุ่มเลยค่ะ ถือว่าเป็นแร่เหล็กธรรมชาตินะคะ ที่อยู่ในตำนานนะคะ ตำนานอะไรก็เดี๋ยวฟังพี่เก่งเล่านะคะ อะไรนะคะ
อันนี้ที่นี่ของจริง ของจริงเพราะว่าที่คุณพนมเทียนเขียนไว้อะ
ของจริง อ๋อ
ที่เขามาเชิญเหล็กอะคือที่เนี่ย
ก็คือที่นี่ก็คือเกี่ยวกับแร่ชนิดนี้ใช่ไหม
ที่มาตัดเหล็กไหลที่มีปู่เจ้าเขาเขียว
ตัดเหล็ก อ๋อค่ะ
แต่ถ้ำนี้ก็อยู่ข้างบนเนี่ยครับ แต่ก็ อาจารย์ท่านสามารถดึงออกมาได้ครั้งหนึ่งละ
อืม
ก็ได้มาก็ค่อนข้างที่สวย สนใจ inbox ครับ
สนใจ inbox มีน้อยเหรอคะ
มีน้อย อยู่ในตู้เซฟยังไม่ได้เอาออกมาเลย
อ๋อ เดี๋ยวต้องถามท่านอาจารย์ก่อนนะคะ ก็คือท่านอาจารย์เคยมาเชิญที่นี่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผมถูกต้องเคยมาอัญเชิญ เคยมาได้ไป ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ถ้าสนใจก็ติดต่อเก่งเลยฮะ
โอเคค่ะ
นี่ติดแล้ว
เนี่ยไง
นี่ไงเนี่ย
นี่แหละ
อันนี้แร่เขาเขียวใช่ไหมคะ
ครับผมเร่เขียว
อันนี้เรามาหาในเขาเลย
ดูว่าที่นี่เป็นเขาเขียวจริงหรือเปล่ามันมีหลายจังหวัดนะเขาเขียวอ่ะ
อืม
เนี่ยต้องดูใบไม้พี่นุ้ยว่ามันเขียวไหม
อ๋อโอเคใบไม้มันเขียวใช่ไหมเขาเขียวแน่นอนก็คือที่ใบไม้นะ
เขาเขียวแน่นอน ใช่ เขาไม่ได้กวนตีนนะ
โอเค เออโอเคเข้าใจตรงกัน <laughs> อันนี้อะค่ะเลขเขาเขียว
ที่เดียว เนี่ยครับแร่เขาเขียว เราไปตรวจพิสูจน์ห้องแลบ ที่ ห้องแลบเกี่ยวกับแยกธาตุ
นี่นะ
เยอะที่สุด 14 ชนิด
ผมจับด้วยมันตื้อติดเลยทะเลนี่
เอาว่าผาได้
นี่ครับ 14ชนิด
ผาได้นี้
14 ชนิดเลย
ใช่ครับเยอะที่สุดในบรรดาพวกแร่เขาอุ้มคึมแร่ต่างๆแต่อันเนี้ยเยอะที่สุด
อืมค่ะ
มีคนขี่รถมาขอผมประจำ
อ๋อค่ะ
แต่ก่อนเอ๊ะทำไมว่า ไอเอาไปทำไม แร่นี้มันไม่ได้ปลุกเสกอะไรเขาเอาไปเขาปั่นจักรยาน
อืม
หมากัดไม่เข้า
ค่ะ
เนี่ย นี่หนักหนักอึ้งเลย
จากคนนั้น
เด็กเขาตาดีหาง่าย
อืม ค่ะ